ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนอำเภอพนมไพรนะคะโดยเฉพาะสตรีในพื้นที่ของอำเภอนะคะวันนี้ก็มาเชิญชวนเข้าร่วมโครงการพิเศษจากมูลนิธิกาญจนบารมีนะคะที่ได้ออกหน่วยเคลื่อนที่มาที่อำเภอพนมไพรซึ่งเป็นโอกาสที่ดีใต้ร่มบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะก็จะเชิญชวนทุกท่านได้รับชมว่ามีการให้บริการเป็นอย่างไรและก็มารับบริการในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนี้ค่ะ ค่ะในส่วนนี้ก็เป็นจุดที่หนึ่งของการประเมินปัจจัยเสี่ยงก่อนเข้าร่วมโครงการค่ะ ค่ะหลังจากประเมินปัจจัยเสี่ยงแล้วนะคะผ่านการเข้าร่วมโครงการแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้ที่จุดนี้ค่ะ ค่ะในส่วนนี้ก็เป็นจุดที่สามในการตรวจเต้านมด้วยตนเองแล้วก็รับฟังความรู้จากเจ้าหน้าที่ค่ะ ค่ะจุดถัดมาถ้าพบความผิดปกติก็จะได้รับการตรวจประเมินโดยเจ้าหน้าที่ค่ะ ในส่วนนี้ก็เป็นการนั่งรอตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะ ค่ะในส่วนนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายนะคะสำหรับกรณีที่ท่านที่มีผลแมมโมแกรมผิดปกติก็จะได้รับคำแนะนำและก็การนัดในการตรวจต่อค่ะ ค่ะในส่วนนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนของการตรวจนรีเวชนะคะก็คือคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก่อนที่จะขึ้นรถหน่วยโมบายค่ะ ค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะคะที่ มีโอกาสได้ร่วมโครงการดีๆแบบนี้นะคะวันที่ ยี่สิบแปด คือวันนี้นะคะถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม โครงการดีๆที่เป็นโอกาสของชาวอำเภอพนมไพรมาร่วมคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะแล้วก็มะเร็งเต้านมได้ที่โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารค่ะ